ใครที่กำลังมองหาสุดยอดเคล็ดลับสำหรับการทำงานที่ต้องการเพิ่ม Productivity ให้กับตัวเองนะคะ วันนี้มีข่าวดีค่ะ เพราะผู้เชี่ยวชาญด้านการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ แล้วก็เป็นนักปั้นวิทยากรมืออาชีพนะคะ อย่างคุณไชยยศ ปั้นสกุลไชยเนี่ยเขาจะมาบอกวิธีการทำงานที่มันง่ายขึ้นและเร็วขึ้น สิบ เท่า ด้วย เอ ไอ ตัวที่เราคุ้นเคยกันแล้วนะคะ อย่าง ChatGPT ค่ะ เล่มนี้นะคะตอบโจทย์คนทำงานที่ต้องการทำงานให้เสร็จเร็วขึ้น ทำงานได้ง่ายขึ้น มีคุณภาพมากขึ้น หรือคนที่อาจจะเคยลองใช้ ChatGPT แล้วเนี่ยแต่ยังไม่แน่ใจว่ามันจะต้องใช้ยังไงถึงจะให้ทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ รวมถึงคนที่อยากจะเริ่มต้นใช้งาน ChatGPT เพื่อเอามาเป็นผู้ช่วยส่วนตัวค่ะ ในเล่มนี้นะคะ ผู้เขียนเขาจะพาเราไปทดลองใช้ ChatGPT ผ่านตัวอย่างจริงทุกบทเลยค่ะ ซึ่งมีทั้งสิ้น สิบสี่ บทด้วยกันนะคะ นอกจากนี้ค่ะเขายังมีตัวอย่างคำสั่งหรือการใช้พร้อมที่เราสามารถคัดลอก แล้วก็นำไปใช้ได้เลย ไม่ต้องมาเสียเวลานั่งคิดประโยคนะคะ แล้วก็ลองผิดลองถูกค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรายังจะได้คำตอบจากแชทค่ะว่าถ้าเราสั่งแบบนี้แล้วเนี่ย ChatGPT จะตอบกลับมาแบบไหน และเราจะปรับแต่งยังไงนะคะ เพื่อให้เข้ากับการทำงานของเราในขณะนั้นได้ค่ะ สุดท้ายค่ะ ผู้เขียนเนี่ยเขายังได้นำตัวอย่างจริงจากการใช้งาน ChatGPT ของตัวเองเนี่ยมาเล่าให้เราฟังค่ะว่ามันเป็นยังไงบ้าง ใช้งานในรูปแบบไหนได้บ้าง เพื่อให้เราได้เห็นภาพการใช้งานในโลกของการทำงานจริงๆค่ะ เล่มนี้นะคะเราสามารถใช้เป็นคู่มือการทำงานร่วมกับผู้ช่วยอัจฉริยะคนใหม่ของเราได้เลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ ควรมีติดโต๊ะทำงานเอาไว้จะได้อุ่นใจทุกการช่วยเหลือค่ะ